กราบสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับผมคืนวันอังคารที่สิบเอ็ดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากแปดคู่เช่นเคยนะฮะและที่ผมหยิบมาฝากจะอยู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะครับก็จะเป็นหน้าของคู่แรกกับคู่ที่สองนะครับสามารถเลือกทายหนึ่งคู่หรือว่าจะทายสองคู่เลยก็ได้นะฮะและคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่ที่สองอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอเฟเยนูร์ดและคู่ที่สามเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนคู่ที่สี่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอเบนฟิก้าและคู่ที่ห้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอบริสตอลซิตี้ส่วนคู่ที่หกนะครับมิดเดิลสโบรห์เปิดบ้านเจอควีนพาร์คเรนเจอร์และคู่ที่เจ็ดซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอเพรสตันนอร์ทเอนด์ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่สิบนะครับเบิร์นลีย์เปิดบ้านเจอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะครับการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะฮะราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับแต่ผมก็ฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยๆก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมอีกด้วยนะฮะถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยเลยครับ มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจะเป็นทางด้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในเวลาตีสามตรงนะครับแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของลิเวอร์พูลนะครับตอนที่ปอปาตะกลมและก็ราคาสองแล้วก็ไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้านะครับ เฮดทูเฮดของคู่นี้มีเพียงแค่สามครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะฮะก็จะเป็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลสามารถบุกไปชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ เลยนะฮะโดยจะเป็นหน้าของฮาวิเอลเลียนะครับที่สามารถทำประตูไปได้นะฮะในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ และถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงแค่สองลูกต่อเกมนะครับเสียประตูที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินไปได้ถึงห้าครั้งเลยนะฮะแล้วก็จบเกมสูงอีกสามครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับที่ สามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเปแอสเชนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงแค่ สามจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินไปได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับบดวาไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกหกครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปถล่มแลนด์มานะฮะที่ สี่หนึ่ง ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงเป๊ะเลยนะฮะพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ชนะอิปสวิชทาวน์ที่ สี่หนึ่ง ชนะสเปอร์ไปอีก สี่ศูนย์ นะครับชนะวูฟแฮมป์ตันอีก สองหนึ่ง ชนะนิวคาสเซิลอีก สองศูนย์ แล้วก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันไปอีก สามหนึ่ง นะฮะส่วนทางด้านของเปแอสเชนะครับผลงานนอกบ้านห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ตึงมือไม่แพ้กันเลยนะครับพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปห้านัดรวดเช่นเดียวกันเลยนะครับโดยจะมีชนะแบดนะฮะที่ สามศูนย์ ชนะตูลูสที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะโอลิมปิกลียงที่ สามสอง ชนะสตาร์บิโอแชงไปได้อีก เจ็ดศูนย์ แล้วก็ชนะแลนด์ไปอีก สี่หนึ่ง นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบงมาเพิ่มเติมส่วนตัวเจ็บก็จะมีสองรายเช่นเคยนะครับโดยจะเป็นหน้าของโจโกเมสแล้วก็คอนเนอร์แบดลีย์ส่วนหน้าของโคดี้กักโปต้องรอเช็คฟิตก่อนเกมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของดิโอโกโซตาโมเมดซาร่าลุยดิอาฟโดมินิกโซโบสไลแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับส่วนทางฝั่งเปแอสเชนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบงมาเพิ่มเติมนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของแบดลี่บาโคล่าคาวิชาควารัสเคเลียเจาเนเวสวิตินยาแล้วก็ฟาเบียสลุยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับผมว่าในฝั่งของลิเวอร์พูลสามารถบุกไปชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้าดูจากรูปเกมแล้วนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลถือว่าเป็นรองกว่าเยอะเลยนะฮะส่วนในวันนี้นะครับพวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับซึ่งผมมองว่าพวกเขาน่าใจชื้นมาอยู่บ้างนะครับและแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงแปดครั้งเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเปแอสเชนะครับผมหกนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านในการนี้นะครับพวกเขาก็แพ้ไปถึงสามครั้งเลยนะครับและหนึ่งในนั้นคือการที่แพ้กับอาร์เซนอลไปนะฮะที่ สองศูนย์ ถ้าตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถือว่าทำผมหนักใจอยู่พอสมควรเลยนะฮะและถ้าพิจารณาจากภาพรวมแล้วนะครับผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะไม่ยิงผ่านแมงก้านไปได้นะฮะยังไงสำหรับนี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่สามเมตรยี่สิบห้า ต่อมาในคู่ที่สองเลยนะครับโดยจะมาหน้าอินเตอร์มิลานนะฮะเปิดบ้านเจอกับเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของอินเตอร์มิลานนะฮะตอนที่ หนึ่งจุดห้า และก็ราคาสองไหลลงไปอีกหนึ่งคลิกที่ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนกำแพงสูงต่ำที่ สองจุดเจ็ดห้า ถึง สาม เมตรนะครับ Head to Head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะทางฝั่งของอินเตอร์มิลานสามารถบุกไปชนะที่ สองศูนย์ เลยนะครับสำหรับลูกแรกจะเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบแปด นะฮะโดยจะเป็นหน้าของมาคุสตูรามนะฮะที่สามารถทำประตูไปได้นะครับและลูกที่สองนะฮะจะมาในครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ ห้าสิบ โดยจะเป็นทางด้านของเลาตาโร จาเวียส มาร์ติเนส และถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง หก ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตู ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม แถมเมื่อสิบ เกมนี้เข้าวินได้ถึง สาม ครั้งเลยนะครับบดวาไปอีก สอง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเฉือนชนะมอนซาไปนะครับที่ สามสอง ทางด้านทีมอย่างเฟนูนะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเสมอ สาม ก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม แถมเมื่อสิบ เกมนี้เข้าวินได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงอีก สอง ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไปนะฮะที่ สองศูนย์ ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป ห้า นัดรวดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ชนะโมนาโกที่ สามศูนย์ ชนะฟิออไปอีก สองหนึ่ง ชนะเจนัวหนึ่งศูนย์ ชนะลาซิโอที่ สองศูนย์ แล้วก็ชนะมอนซาไปอีก สามสอง นะครับ ส่วนทางด้านของเฟนูนะครับ ผลงานนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ แต่ว่าสามารถยันเสมอไปได้ถึง สอง ครั้งเลยนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีแพ้ลิวนะฮะที่ หกหนึ่ง แล้วก็แพ้กับอาร์แจ็คไปอีก สองหนึ่ง แพ้ พี เอส วี ไปอีก สองศูนย์ เสมอเบต้าไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอ เอซีมิลานไปอีก หนึ่งหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบกมาเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ตัวเจ็บค้างสต็อกนะครับผมก็จะมีเพียงแค่สองรายจะเป็นทางด้านของมาเตโอดาเมียนแล้วก็เฟเดริโกดิมาโกนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของเอนเซลดุมฟรีคาร์ลอสโอกุสโตลาตาโรมาติเนสแล้วก็มากุสตูรามนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างเฟนูนะฮะก็จะมีตัวแบนเพิ่มมาหนึ่งรายนะครับโดยจะเป็นทางด้านของอิบราฮิมออสมันส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของอานิทัสมูซายูเรียนการันซาแล้วก็อีกอไปเซานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมนัดล่าสุดนะฮะอินเตอร์มิลานก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ สองศูนย์ เลยนะครับถ้าตามภาพรวมแล้วนะฮะทางฝั่งของเฟนูร์ดถือว่าเป็นรองกว่ามากๆเลยนะฮะแล้วก็บวกกับผลงานในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับที่ก็ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับและแถมโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาในด้านของอินเตอร์มิลานนะฮะที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เรามาต่อคู่ที่สามเลยนะครับผมโดยเป็นด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับก็กำแพงสูงต่ำที่ สองจุดเจ็ดห้า Head to Head แปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สิบเก้า ครั้งเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นทางฝั่งบาเยิร์นนะครับที่สามารถชนะไปถึง สิบ ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นชนะไปอีก ห้า ครั้งซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับบาเยิร์นก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะครับที่ สามศูนย์ และแถมเป็นการเจอกันในรายการนี้อีกด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะครับรวมไปอีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เวเดอร์เบเมนไปนะฮะที่ สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งบาเยิร์นนะฮะผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง เจ็ด ครั้งเสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ สองจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่ง ลูกต่อเกมนะครับ แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง สี่ ครั้งเลยนะฮะ จบเกมสูงอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้โบคุมไปนะครับที่ สามสอง และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะสปาร์ตาปาที่ สองศูนย์ ชนะฮอฟเฟนไฮไปอีก สามหนึ่ง แล้วก็เสมอกับโคโลนไปอีก สองสอง เสมอบาเยิร์นไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับเวเดอร์เบเมนไปอีก สองศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านของบาเยิร์นนะครับผลงานนอกบ้าน ห้า นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีแพ้กับเฟนูนะฮะที่ สามศูนย์ แล้วก็ชนะไฟสบวกที่ สองหนึ่ง ชนะเซลติกไปอีก สองหนึ่ง เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะสตุตการ์ดอีก สามหนึ่ง นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบงมาเพิ่มเติม แล้วก็จะมีเช็คฟิตหนึ่งรายก่อนเกมนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของกรานิกซาก้าและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของฟอเรนเวียส มาร์คแตงเทเลเย่ อามินอัตลี่ แล้วก็โจนาธานเตลล่านะครับ ส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบงมาเพิ่มเติม ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของแฮร์รี่เคน คิงส์ลีย์โกมัน ยามาลมูเซล่า แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะครับ สำหรับคู่นี้นะที่เจอไปในนัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นทางฝั่งบาเยิร์นนะครับที่สามารถบุกไปชนะได้ที่ สามศูนย์ และการกลับมาเจอกันในเลกสองนี้นะฮะผมว่ายังไงก็เดือดแน่นอนนะครับซึ่งทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นนะฮะนัดนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับยังไงก็ได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับคู่นี้ผมขอวางมาในด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะฮะที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่สี่เลยนะครับผมโดยเป็นด้านของบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้านะครับในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้ด้านของบาร์ซ่านะฮะเอาที่ หนึ่ง ลูกครึ่งแล้วก็ราคาสองแล้วก็ไปอีกหนึ่งกิกอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนกำแพงสูงต่ำที่สามเมตรครึ่งถึง สามจุดเจ็ดห้า นะครับ Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอไปเพียงแค่สี่ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งบาร์ซ่าที่สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง เบนฟิก้าชนะไปอีก หนึ่ง ครั้ง สอง นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งบาร์ซ่าที่สามารถเหมาชนะไป สอง นัดรวดเลยนะครับแถมนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะบาร์ซ่าก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ ถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดจากฤดูกาลของเจ้าบ้านบาร์ซ่านะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง แปด ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก สอง ครั้ง ถือว่าอย่างตึงเลยนะฮะ โดยเฉลี่ยยิงที่ สามจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม แถมทั้ง สิบ เกมนี้เข้าวินไม่ได้ถึง หก ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะเบนฟิก้ามาครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านของเบนฟิก้านะฮะผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง แปด ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ สอง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์ จุดแปด ลูกต่อเกมและแถมว่าสิบเกมนี้เข้าวินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มนาซิอองนาไปในห้าที่ สามศูนย์ ส่วนผลงานในบ้านของบาร์ซ่านะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็เสมอไปอีกสองครั้งนะครับโดยจะมีเสมออตาลันตาที่ สองสอง ชนะอาราเบสที่ หนึ่งศูนย์ ชนะลาโยไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับแอตมาดริดไปอีกสี่ประตูต่อสี่นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านชนะเรอัลโซเซดาดไปได้ สี่ศูนย์เลยนะฮะทางฝั่งเบนฟิก้าเองนะครับผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านมานี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยจะมีแพ้คาซาพีที่ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะยูเวนตุสที่ สองศูนย์ ชนะอามาโตราที่ สามสอง แล้วก็ชนะโมนาโกไปอีก หนึ่งศูนย์ ชนะซันตาคาร่าไปได้ หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านบาร์ซ่านะครับผมจะมีตัวแบนเพิ่มมาหนึ่งรายนะครับโดยจะเป็นหน้าของเปาคูบาซี่นะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของลามินยาเมาดานี่โอโมลาฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับส่วนทางฝั่งเบนฟิก้าก็จะมีตัวแบนเพิ่มมาอีกหนึ่งรายนะครับก็จะเป็นทางด้านของอาบาโลกาเรลานะครับส่วนทางฝั่งของอังเคลดิมาเรียต้องรอเช็คฟิตก่อนเกมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของวานเจลิสฟาบริดิตออคุนคอกชูแล้วก็บูมานะครับ ภาพรวมของคู่นี้นะฮะนัดล่าสุดในเลกสองนะครับทางฝั่งบาร์ซ่าก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะฮะและแถมวันนี้ทางฝั่งบาร์ซ่าได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับการออกไปเยือนมากๆเลยนะครับแล้วก็บวกกับทางฝั่งบาร์ซ่านะครับที่นัดล่าสุดพวกเขาต้องเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่านะฮะนี้ก็ได้เลื่อนออกไปนะครับเนื่องจากการเสียชีวิตของกาเลสมิอาโลกาเซียนะครับที่เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมแพทย์นะฮะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับทางฝั่งบาร์ซ่าอีกด้วยนะครับถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับทางฝั่งของบาร์ซ่าก็ถือว่าได้พักเต็มตัวเลยนะฮะแล้วบวกกับมาตรฐานของเบนฟิก้าที่ถือว่าเป็นรองกว่าบาร์ซ่ามากๆเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของบาร์ซ่าฮะที่หนึ่งลูกครึ่งนะครับ ต่อมาในคู่ที่ห้านะครับผมในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็จะเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับบริสตอลซิตี้ในเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของเชฟยูนะฮะต่อที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสองแรงลงไปอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ปอปาส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่นะครับตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไปสามสิบหกครั้งชนะยี่สิบสี่เสมอหกแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งยิงได้ห้าสิบเอ็ดเสียไปยี่สิบเจ็ดเก็บมาได้อีกเจ็ดสิบแปดแต้มส่วนฝั่งบริสตอลซิตี้นะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่เจ็ดแล้วนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไปสามสิบหกครั้งชนะสิบสามเสมอสิบสี่แล้วก็แพ้ไปอีกเก้าครั้งยิงได้สี่สิบหกเสียไปสามสิบเก้าเก็บมาได้อีกห้าสิบสามแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึงเก้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็บริสตอลซิตี้ชนะไปอีกสองครั้งซึ่งสามนัดล่าสุดที่พบกันก็จะเป็นทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูนะฮะที่สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดเลยนะครับและแถมนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะเชฟฟิลด์ยูก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ สองหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่หกเดือนที่สิบเอ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ ถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงแปดครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตูที่หนึ่งลูกต่อเกมนะครับแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะฮะแล้วก็จบเกมสูงอีกหกครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเพตันนอตเอ็มไปนะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านทีมอย่างบริสตอลซิตี้นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สี่ครั้งเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินไปได้เพียงแค่ห้าครั้งเองนะครับปัดวาไปอีกสองครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่สามครั้งเองนะฮะซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเฮาซิตี้ไปนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนผลงานในบ้านของเชฟฟิลด์ยูนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยจะมีแพ้เฮาซิตี้นะฮะที่ สามศูนย์ แล้วก็ชนะพอร์ตสมัธที่ สองหนึ่ง ชนะมิดเดิลสโบไปได้อีก สามหนึ่ง แล้วก็แพ้กับลีดไปอีก สามหนึ่ง นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านชนะเพรสตันนอร์ทเอนไปนะฮะที่ หนึ่งศูนย์ ทางด้านของบริสตอลซิตี้นะครับผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วก็เสมอไปอีก สาม ครั้งแพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีแพ้กับโคเวนที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปอีก สองสอง เสมอออกฟอร์ดไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับคาร์ดิฟซิตี้ไปอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถบุกไปชนะมิลวอลได้นะฮะที่ สองศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์อยู่นะครับไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบงมาเพิ่มเติมส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อทางด้านของไทรีนแคมเบลแล้วก็คอรัมโอฮาเล่นะครับส่วนทางด้านของบริสตอลซิตี้นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบงมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของซินแคลร์อาร์มสตรองสกอตทไวท์แล้วก็อานิสเมเมตี้นะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูผลงานของพวกเขาถือว่าดีต่อเนื่องเลยนะครับโดยสิบเอ็ดนัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง เก้า ครั้งเลยนะครับและแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งส่วนทางฝั่งบริสตอลซิตี้ก็ถือว่าผลงานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยห้านัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูค่อนข้างที่จะเหนือกว่าพอสมควรเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของเชฟฟิลด์ยูนะครับที่ปอปาตะกบนะครับ แล้วมาต่อคู่ที่หกเลยนะฮะก็จะเป็นทางด้านของมิดเดิลสโบนะครับเปิดบ้านเจอกับควีนพาร์คเรนเจอร์ในเวลาตีสองสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้ทางด้านของมิดเดิลสโบนะฮะต่อที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสองนะครับไปหนึ่งกิกนะครับอยู่ที่จุดเจ็ดห้าส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่เก้าแล้วนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปสามสิบหกครั้งชนะสิบสี่เสมอแปดและก็แพ้ไปอีกสิบสี่ครั้งยิงได้ห้าสิบห้าเสียไปสี่สิบเจ็ดเก็บมาได้อีกห้าสิบแต้มส่วนทางฝั่งของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบสี่เลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปสามสิบหกครั้งชนะสิบเอ็ดเสมอสิบเอ็ดและก็แพ้ไปอีกสิบสี่ครั้งยิงได้สี่สิบเอ็ดเสียไปสี่สิบหกเก็บมาได้อีกสี่สิบสี่แต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง สิบสี่ ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งของควีนพาร์คเรนเจอร์ที่สามารถชนะไปถึง หก ครั้ง เสมอ สาม มิดเดิลสโบชนะไปอีก ห้า ครั้ง สอง นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับ ก็จะเป็นฝั่งมิดเดิลสโบที่สามารถเหมาชนะไป สอง นัดรวดเลยนะครับ และแถมนัดล่าสุดที่พบกันนะครับมิดเดิลสโบก็สามารถบุกไปถล่มได้ถึง สี่หนึ่ง เลยนะฮะ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ หก เดือนที่ สิบเอ็ด ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก เจ็ด ครั้ง เฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมนะครับ แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไปได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับสวอนซีซิตี้มานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์เองนะฮะผลงาน สิบ นัดล่าสุดนี้ก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก หก ครั้งเลยนะครับ เฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะครับ แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไปได้ถึง สี่ ครั้ง จบเกมสูงไปอีก หก ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ที่ หนึ่งศูนย์ ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้อีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้ซันเดอร์แลนด์ได้ สามสอง นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับวัตฟอร์ดที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านของควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ ก็ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะ พวกเขาสามารถชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยจะมีชนะเฮาซิตี้ที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้มิลวอลที่ สองหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับโคเวนทรีที่ หนึ่งศูนย์ แพ้พอร์ตสมัธอีก สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งเจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของทอมมี่คอนเวย์แล้วก็มอร์แกนวินเทเกอร์นะครับส่วนทางฝั่งของควีนปาร์คเรนเจอร์ก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะก็จะมีชื่อหน้าของพอลสมิธแล้วก็เอเลียสแชร์นะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะว่าผลงานถือว่าเละเทะกันทั้งคู่เลยนะครับ โดยที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านมิดเดิลสโบนะฮะนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับสวอนซีซิตี้มาครับที่ หนึ่งศูนย์ แต่ว่า สอง นัดก่อนนั้นพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไป สอง นัดรวดเลยนะครับ และส่วนผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้ไปถึง สอง ครั้งเลยนะครับ ส่วนทางด้านทีมอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับผมผลงานก็หนักพอกันเลยนะฮะ โดย สาม นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้ไป สาม นัดรวดเลยนะฮะ และแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับผมสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีก สี่ นัดรวด แล้วถ้าเรามาดู head to head ของคู่นี้นะครับผมทางฝั่งของควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับเวลาไปเยือนมักจะเก็บชัยชนะมาได้เกือบตลอดเลยนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของควีนปาร์คเรนเจอร์นะครับที่จุดเจ็ดห้านะฮะ เรามาต่อคู่ที่เจ็ดเลยนะครับผมจะเป็นทางหน้าของซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านกับเพรสตันนอร์ทเอนในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับแฮนดิแคปแรกเปิดให้หน้าของซันเดอร์แลนด์นะครับต่อที่จุดเจ็ดห้าแล้วก็ราคาสองนะครับไปอีกหนึ่งกิ๊กนะครับอยู่ที่หนึ่งลูกส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับ top สี่แล้วนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป สามสิบหก ครั้งชนะ สิบเก้า เสมอ สิบเอ็ด และก็แพ้ไปอีก หก ครั้งยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียไป สามสิบสาม เก็บไปได้อีก หกสิบแปด แต้มส่วนทางฝั่งของเพสตันนอร์ทเอนนะฮะตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สิบหก เลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไป สามสิบหก ครั้งชนะ เก้า เสมอ สิบหก และก็แพ้ไปอีก สิบเอ็ด ครั้งยิงได้ สามสิบหก เสียไป สี่สิบสอง เก็บไปได้อีก สี่สิบสาม แต้ม head to head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาถึง เจ็ด ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งเพตันนอร์เอ็นที่สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งเสมอไปอีก สอง แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ชนะไปอีก สอง ครั้งนะครับ ซึ่ง สอง นัดล่าสุดที่พบกันมานะฮะ ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ไม่สามารถชนะได้เลยนะครับ และแถมนัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ทางด้านของเพตันนอร์เอ็นก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้นะฮะที่ ศูนย์ศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนที่ สิบเอ็ด ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไม่ได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ราไปอีก หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปถึง หก ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปนะฮะที่ สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของเพตันนอร์เองนะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมนะครับ แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินมาได้เพียงแค่ สี่ ครั้ง จบเกมสูงไปอีก สี่ ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับเชฟฟิลด์ยูมานะครับที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนผลงานในบ้านของซันเดอร์แลนด์นะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ จะมีเสมอพีมัสอากาที่ สองสอง แล้วก็เสมอวัตฟอร์ดไปอีก สองสอง นัดต่อมาก็ชนะลูตันทาวน์อีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับเฮาซิตี้ หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้ไปนะฮะที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเพตันนอนเองนะครับผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเองนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีชนะวัตฟอร์ดที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์อีก สองหนึ่งนะครับนัดต่อมาก็ชนะนอริชซิตี้ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้โคเวนที่ สองหนึ่ง แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปอีก หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะฮะก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มประมาณหนึ่งรายนะครับโดยเฉพาะน้องแพทริกโรเบิร์ตที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุดนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเอลิเซ่มาเยนดาโรเมนมุนเดนแล้วก็อารันบาวนะครับส่วนทางฝั่งของเพตันนอนเองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษไปมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของวิลเลียมคีนเอมิลิสแล้วก็แซมคีนวูดนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งของเพตันเองถือว่าเป็นรองกว่ามากเลยนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับผมสองนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปสองนัดด้วยเลยนะฮะและแถมผลงานห้านัดล่าสุดจากเกมลีกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงสามครั้งและบวกกับผลงานในบ้านของพวกเขานะฮะสิบสามนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับซึ่งทางฝั่งทีมอย่างเพตันเองนะครับผลงานห้านัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับแล้วก็ผลงานสี่นัดล่าสุดที่ในนอกบ้านนะฮะพวกเขาก็แพ้ไปถึงสามนัดเลยนะครับส่วนตัวผมมองนะครับผมทางฝั่งของเพตันเองนัดนี้พวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของเพตันเองนะฮะที่หนึ่งลูกนะครับ แล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับโดยจะเป็นหน้าของเบิร์นลี่เปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเวลาตีสองสี่สิบห้าแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของเบิร์นลี่นะฮะต่อที่ครึ่งลูกส่วนราคาสองนะครับผมเราลงไปอีกหนึ่งกิ๊กเนี่ยฮะอยู่ที่ปอปาแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้าณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สามแล้วนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไปสามสิบหกครั้งชนะยี่สิบเสมอสิบสี่แล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งนะครับยิงได้สี่สิบเก้าเสียไปสิบเก็บมาได้อีกเจ็ดสิบสี่แต้มส่วนทางหน้าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่หกแล้วนะครับโดยการที่แข่งไปสามสิบหกครั้งชนะสิบสามเสมอสิบหกแล้วก็แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงได้สี่สิบหกเสียไปสามสิบสองเก็บมาได้อีกห้าสิบห้าแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอเพียงแค่หกครั้งเองนะครับแล้วก็จะมาฝั่งเบอร์ลี่ที่สามารถชนะไปได้ถึงสองครั้งเสมอไปอีกสี่ครั้งโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้นะฮะที่ ศูนย์ศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่แปดเดือนที่สิบเอ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ เรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึงหกครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดสี่ ลูกต่อเกมนะครับแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มลูตันทาวน์ไปนะที่ สี่ศูนย์ ส่วนทางฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ไปนะที่ หนึ่งศูนย์ และถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเบอร์ลี่นะครับ โดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ สามารถชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก หนึ่ง ครั้ง จะมีเสมอกับลีดไปนะครับที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะออกฟอร์ดที่ หนึ่งศูนย์ ชนะเฮาซิตี้ สองศูนย์ ชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปอีก สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะลูตันทาวน์อีก สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และแถมพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้เพียงแค่ สอง ครั้ง และก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีแพ้กับบอร์นมัธไปที่ ห้าหนึ่ง แล้วก็แพ้กับมิดเดิลสโบรห์ที่ สองศูนย์ แพ้พลีมัธอาร์ไกลไปอีก สองหนึ่ง นัดต่อมาก็เสมอกับมิลวอลไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็เสมอกับลีดไปอีก หนึ่งหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับผมไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติม และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อด้านของเจเรมี่ซาเมนโดแล้วก็เซียนเฟรมิงนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับจะมีตัวแบนเพิ่มมาหนึ่งรายนะครับโดยจะเป็นทางด้านของดาเดลฟูรองที่โดนใบแดงจากนัดล่าสุดนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเมสันโฮเกตแล้วก็อดัมอาร์มสตรองนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าผลงานดูดีกันทั้งคู่เลยนะฮะ โดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับ ณ ตอนนี้พวกเขาอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะฮะ ซึ่งทำให้การเปิดบ้านในวันนี้ค่อนข้างจะจัดเต็มเลยนะครับส่วนทางฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับสี่นัดล่าสุดจากทุรการวันนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ แต่ว่าที่น่าห่วงคือการเล่นนอกบ้านนะครับผม โดยสิบนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้ขอต่อไปในหน้าของเบอร์ลี่นะฮะที่ปอบาตะกมนะครับ และเป็นยังไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะฮะ ถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับผม ถ้าหากว่าข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับ ส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ เดี๋ยวที่คู่แรกคู่ลิเวอร์พูลนะครับผมเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับที่สามเมตรยี่สิบห้า และคู่ที่สองต่ออินเตอร์มิลานนะครับที่ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนคู่ที่สามผมวางเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่เสมอ และคู่ที่สี่ต่อบาร์ซ่าไปเลยครับที่หนึ่งลูกครึ่ง และคู่ที่ห้าผมต่อเชฟฟิลด์ยูไปนะฮะที่บอปา คู่ที่หกก็ลองควีนปาร์คเรนเจอร์ไปนะครับที่จุดเจ็ดห้า และคู่ที่เจ็ดลองเพตันนอนเอไปอีกหนึ่งลูกนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะฮะผมต่อไปในหน้าของเบอร์ลี่นะครับที่บอปา แล้วก็ก่อนที่ปิดคลิปไปนะครับ การวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะฮะ ราคาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับ แต่ผมก็ฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยนะครับ อย่างน้อยๆก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมอีกด้วยนะฮะ ยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะฮะ และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ